ครับวันนี้ก็ภูมิใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกุศลอันแรงกล้าโดยการสร้างพระนะครับ ก็ไม่เน้นผลการแข่งขันครับพวกเรามาสนุกสนุกอย่างที่ผู้จัดการเขาบอกนะครับพี่เอ็มเขาบอกว่าถ้วยทุกทีมเท่ากันหมดไม่มีชิงนะครับคือเรามาออกกำลังกายมาสร้างกุศลมาสร้างบารมีให้กับตัวเองนะครับครับขอบคุณมากครับ
วันนี้ผมได้รับเกียรติจากคุณเอ็มนะครับ ปราโมทอัคนิตผอเอ็มทิปเนฟุตบอลอะคาเดมี่ซึ่งวันนี้คุณเอ็มเนี่ยได้จัดฟุตบอลการกุศล ถวายพระจักรพรรดิรวยทันใจ ซึ่ง สิบสอง ทีมนะครับมาร่วมทำการแข่งขัน เพื่อนำเงินที่ได้รับการบริจาคไปมอบให้กับวัดดอนกลอย และวัดเก้านิ้วอำเภอหนองขาย่าง จังหวัดอุทัยธานี สำหรับเงินที่ได้ไปบริจาคนะครับ ก็จะ ซ่อมแซมวิหารวันนี้ กับผมในฐานะที่เป็นประธานเปิดงานนะครับ ก็ ขอขอบคุณทุกทีมที่ได้ให้ความร่วมมือ แล้วก็ พวกเราได้ร่วมการแข่งขันการกุศลมาหลายครั้งหลายคราว ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้ทำให้กับสังคม ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนต่างๆ ซึ่งมีหลายท่านหลายคนหลายองค์กรหลายร้านค้านะครับ ในวันนี้ เป็นฤกษ์ดีแล้วครับ ผมก็ขออนุญาตเปิดการแข่งขันการกุศลในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ
คุณปราโมทอัคนิต
สำหรับวันนี้นะฮะกิจกรรมในวันนี้ต้องขอขอบคุณในส่วนของสนามนะฮะที่ความอนุเคราะห์ผู้บริหารนะฮะคุณปัทมามั่นคงนะครับอนุเคราะห์ด้านสนามนะครับขอบคุณทีมฟุตบอลทุกทีมนะครับที่มาร่วมกุศลในวันนี้นะฮะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่น้องเพื่อนเพื่อนพี่ๆทั้งนั้นนะที่ที่มาในวันนี้นะขอบคุณมากครับ